วันนี้เรามาเช็คอินอยู่ที่ Skipper garden ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนๆ คอกาแฟต้องไม่พลาดนะครับ สไตล์ร้านกาแฟที่อยู่ในสวนป่านะครับทุกคน ซึ่งบรรยากาศในร้านก็จะตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมดนะครับ อารมณ์ก็จะวินเทจย้อนยุคกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ คนรักบ้านไม้ในสวนป่าไม่ควรพลาดเลย ตรงนี้เป็นโซนด้านหน้า ที่ห่อหุ้มด้วยต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ พระเอกของที่นี่ก็คือต้นยางนานั่นเอง มุมนี้ก็ได้อรรถรสเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆ ตกแต่งด้วยโต๊ะที่ทำมาจาก เครื่องเย็บผ้าเก่า ซึ่งมีสไตล์ที่เก๋ไก๋มากๆเลยนะครับ มุมนี้เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตก เหมือนเราได้อยู่ในป่ากันเลยทีเดียวเพื่อนๆ บรรยากาศร่มรื่น โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นยางนานั่นเองครับ signature อีกอย่างของที่นี่ก็คือเปลนอนที่เยอะมากๆเลยนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดให้ลูกค้าได้มานอนพักผ่อนใต้ร่มไม้เย็นๆเลยนะครับ การตกแต่งของที่นี่ก็จะใช้ไม้เก่า ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ยกจากพื้นดินขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นทางเดิน แล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆ แล้วมีเปลเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่มากินกาแฟ ก็จะมานอนพักผ่อน ตรงเปลนี่เองแหละครับทุกคน ทางเดินรอบๆสวน ทางร้านก็ได้ตกแต่งเป็นเก้าอี้ไม้หลากหลายสไตล์ เพื่อให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปนั่งพักผ่อนกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดินไปพักไปถ่ายรูปไปกันเลย ว้าว ตรงนี้ก็มีเสียงน้ำตกเหมือนอยู่ในป่าอีกแล้วนะครับ ทางร้านก็ได้ตกแต่งในการผูกเปลไว้รอบๆสวนเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าลูกค้าที่ชอบบรรยากาศที่ อยู่ในสวนป่า ก็จะได้มานอนนะครับ พักผ่อน ได้เต็มที่กันเลยทีเดียว โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านในแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงที่เราจะไปซื้อกาแฟ ก็จะตกแต่งด้วยป้ายไม้ หลังคาก็ยังเป็นไม้อีกนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห แล้วก็มีต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้เล็กๆนะครับ จาก โรงจอดรถนะครับที่จอดรถแล้วก็จะเดินขึ้นไปยังร้านกาแฟ เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ยังมีเปลเยอะมากๆนะครับ เห็นไหมครับป้ายขายกาแฟก็ยังตกแต่งด้วยไม้อีกนะครับว้าวสวยมากๆสวยมากๆเลยนะครับไม่ควรพลาดกันเลยจริงๆใครผ่านมาร้อยเอ็ดไม่ควรพลาดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นว้าวเปตองนะฮะ มีจุดเล่นเปตองแล้วก็มีซุ้มไม้นะครับให้กองเชียร์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นโซนข้างหลังที่ตกแต่งด้วย เปลเหมือนเดิมนะครับเปลเยอะมากๆแล้วก็ ห่อหุ้มนะครับห่อหุ้มด้วย ว้าวด้วยไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยไม้นะครับก็คือโต๊ะปิงปองนั่นเองใครที่ชอบเล่นปิงปองก็มาเล่นที่สวนป่าตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเพราะคนเขานอน <laughs> นี่นะครับร่มรื่นมากๆสไตล์การตกแต่งสวน ที่เก๋ไก๋ มีสไตล์อยู่ในสวนป่าจริงๆนะครับเพื่อนๆ คอกาแฟไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ คนที่ชอบกาแฟในสวนป่ามานอนพักผ่อนได้ยินเสียงนกเสียงกา ไม่ควรพลาดกันเลยครับในส่วนของคนนำเที่ยวก็ขอสักรูปหนึ่ง ภาพสวยๆมุมสวยๆก็ต้องมีนะครับ วันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ